ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาทำน้ำเขียวนะครับ แล้วก็ หลายคนต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ที่สงสัยนะครับว่าน้ำเขียวนะครับ เราทำโดยที่ไม่มีหัวเชื้อได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำนะครับ โดยบ่อนี้นะครับจะไม่ใส่หัวเชื้อนะครับ แล้วก็บ่อนี้จะเป็นใส่หัวเชื้อนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า มันจะเขียวหรือเปล่านะครับ จะพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับ ก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเออเพิ่งเข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า อ่ามันจะมีสอง อี พี แยกนะครับ ระหว่าง อี พี ขั้นตอนการทำกับ อี พี เอ่อ สรุปผลติดตามนะครับ จะทำเป็นสอง อี พี นะครับ โดยบ่อนี้นะครับเป็นน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ แล้วก็สูตรอาหารนะครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับ โดยที่ชุดนี้นะครับผมมีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจอยาก จะเอาไปทำนะครับ น้ำเขียวนะครับอ่าส่วนถุงนี้นะครับเป็นสูตรห้าสิบลิตรนะครับ จะไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะครับ เพราะว่า มันเผื่อมันไม่ได้นะครับ มันอาจจะเปลืองสารอาหารนะครับ โดยที่น้ำเขียวส่วนนี้นะครับที่จะทำขึ้นมานะครับ จะไม่ได้ไว้ไปเลี้ยงไรแดงนะครับ จะเอาไป ฉีดพ่นมันนะครับ ก็เลยเอามาแยกทำนะครับทำที่นู่นไม่ได้นะครับ น้ำมันมีส่วนของโดนน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แดดนะครับ เพราะว่านะครับ ใครที่ ทำน้ำเขียวอยู่นะครับเพื่อนๆ โดยที่เขาบอกว่าเขา ทดลองโดยที่ไม่ใช้หัวเชื้อนะครับ ถ้าในบ่อนั้นเคยทำน้ำเขียวมานะครับ มันก็จะเป็นมันมันจะเขียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นสาหร่ายขนาดเล็กนะครับ มันติดอยู่ทุกที่นะครับ ที่เคยสัมผัสกับมันนะครับ สำหรับน้ำน้ำเขียวนะ แล้วเราก็จะให้เวลา สักแปดวันถึงสิบวันนะครับ ถ้าไม่เขียวนะครับ เราก็จะเอาหัวเชื้อมาเติมเลยนะครับ เพราะว่า น้ำเขียวเรานะครับ เจ็ดแปดวันเนี่ย อายุการใช้งานของเขาแล้วนะครับ ถ้ามันเยอะกว่านั้นนะครับ มันเสียเวลานะครับ อ่ะ มาลองทำกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อแรกนะครับ น้ำห้าสิบลิตรนะครับ ดูบ่อน้ำซึมๆนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนะครับ อามินะครับลำนะครับ แล้วก็จะผสมใส่เลยนะครับ ไม่มีหัวเชื้อนะครับ ทำง่ายๆเลยครับบ่อนี้ ถามว่านะครับมันเขียวไหมนะครับผมเคยทำมันเขียวนะครับสำหรับ โดยที่ไม่ใช้หัวเชื้อนะครับ ตั้งแต่สมัย หาดูสูตรเหมือนที่หลายคนหานะครับก็ลองทำดูนะครับแต่ผม ใช้เป็นน้ำฝนนะครับที่มีตะกอนสีเขียวจับอยู่นะครับมันเขียวนะครับแต่มันเลี้ยงไรแดงไม่บูมนะครับ อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะครับมีแค่นี้เองนะครับ มาดูบ่อถัดมานะครับ อันนี้เป็นน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับแล้วก็ เป็นสูตร นี่ครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับก็ ปุ๋ยนะครับปริมาณน้ำหนึ่งร้อยลิตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรก็ได้นะครับ ก็หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งอยู่ หนึ่งแปดศูนย์นะครับรวมส่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับ นี่ครับร้อยลิตรนะครับไม่ใช่ยี่สิบลิตรนะครับเมื่อก่อนทำยี่สิบลิตรนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเพิ่มปริมาณปุ๋ยนะครับ ก็น้ำอามิลำนะครับปุ๋ยนะครับ เราจะใส่ ปุ๋ยก่อนแล้วกันนะครับ หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับแค่มีก็ดีแล้วนะครับมี น้อยนะครับก็ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าใส่ไม่เยอะก็ได้นะครับแต่มันจะเขียวช้าแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วบนน้ำนะครับ ก็จะเติม หัวเชื้อลงไปนะครับ นี่ครับ เราจะมาติดตามนะครับเพื่อนๆสักหนึ่งสัปดาห์นะครับถึงสิบวันนะครับถ้าไม่ได้ผลยังไงเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่า ต้องใช้หรือไม่ใช้นะครับ ครับก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับในการทดลองนะครับเพราะว่าอีกบ่อหนึ่งเราจะไม่ใช้หัวหัวเชื้อนะครับแล้วก็ ในการวนน้ำกวนน้ำนะครับเราก็ต้องใช้ไม้ หรือว่าอุปกรณ์นะครับคนละอย่างเลยนะครับกับไอ้บ่อที่ไม่ใช้ เดี๋ยวเราจะมา ดู อี พี ต่อไปนะครับว่าผ่านไป เจ็ดแปด วันเนี่ยมันจะเขียวหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ